ถ้าสมมติว่าคุณกำลังคบกับผู้ชายอายุประมาณ สิบแปดถึงสามสิบห้า หรือ สี่สิบ เนี่ย เขาจะเล่น ไอ จี เป็นส่วนใหญ่ หรือว่าคุณกำลังคบกับผู้ชายที่อายุประมาณ สามสิบห้า สี่สิบ ขึ้นไปเนี่ย เขาส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเล่น Facebook ผู้ชายเนี่ยเป็นเพศที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจ ชอบความท้าทายอ่ะแล้วยิ่งอะไรที่มันแบบได้มายากๆเนี่ย ผู้ชายจะทำทุกวิธีทางในการที่จะได้ของสิ่งนั้นมา สวัสดีครับทุกคน อาร์มจาก Arm Story นะครับ ก็หลังจากที่อาร์มปล่อยคลิป How to จีบหนุ่มไต้หวันไปนะครับ ก็ inbox ระเบิดครับ คือคนทักมาเยอะมาก ทักมาแบบมาขอบคุณ มาขอคำแนะนำว่า เฮ้ย พี่กำลังจีบหนุ่มไต้หวันเนี่ย จะต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็ทักมาถามว่าอาร์มจะมี อี พี สอง หรือเปล่า อยากติดตามมาก ก็วันนี้นะครับ อาร์มจัดให้ทุกคนครับ มาทำ อี พี สอง นะครับ How to จีบหนุ่มไต้หวัน อี พี สอง โอเคครับทุกคน ประเด็นแรกที่อยากจะมาคุยกับเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ก็คือหนุ่มไต้หวันเนี่ยมีนิสัยแบบไหน ข้อดีมีอะไรบ้าง ข้อเสียมีอะไรบ้าง อ่ะ วันนี้อาร์มจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ข้อดีก่อนละกัน อ้อก่อนอื่น อาร์มอยากจะบอกว่าหนุ่มไต้หวันเนี่ยจะเป็นลูกครึ่งระหว่างคนจีน แล้วก็คนญี่ปุ่น อ่ะ เป็นยังไง เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง เกาะไต้หวันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีนนะครับ ก็คือคนไต้หวันเนี่ยก็คือคนจีนนี่แหละ แต่ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยถูกประเทศญี่ปุ่นเข้ามาล่าอาณานิคม มายึดมาปกครองประเทศไต้หวันเป็นเวลาประมาณ ห้าสิบ ปี คิดดูดิว่ามันนานแค่ไหนจากเด็กเบบีอะโตจนถึงอายุ ห้าสิบอะนานมากใช่ปะก็คือคนไต้หวันเนี่ยก็จะได้รับ อิทธิพลเยอะมาก ได้ซึมซับวัฒนธรรม อาหาร การแต่งกาย การใช้ชีวิตความคิดทุกอย่างเป็นคนญี่ปุ่นหมดเลย เขาเลยเรียกว่าคนไต้หวันเนี่ยเป็นคนจีนที่มีความคิดและก็นิสัยเป็นคนญี่ปุ่นครับ จากประสบการณ์นะครับ ก็คืออาร์มมาอยู่ไต้หวัน สี่ ปีละ มาเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่ อาร์มก็จะมีเพื่อนสนิท มีเพื่อนร่วมงาน มีคนรู้จักที่เป็นคนไต้หวันเยอะมาก จากที่อาร์มสังเกตนะครับ คนไต้หวันเป็นคนน่ารักมาก เป็นคนที่ใจดี friendly เข้ากับคนอื่นได้ง่าย เป็นคนที่แบบสุภาพ มีระเบียบ อืม นี่ก็คือคร่าวๆ แล้วก็อาร์มคิดว่าคนไต้หวันเนี่ยเป็นคนที่แบบ take care ดีมาก ใส่ใจดีมาก ชอบแบบช่วยเหลือคนอื่น อย่างเช่น เหมือนเราจะไปห้างเนี้ย แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะไปยังไง <laughs> เราไม่เข้าใจใช่ไหม เราก็ถามเขา เขาก็จะประมาณว่าไปหาข้อมูลมาให้ อย่างเช่น ส่ง location มาให้ อ่า ต้องนั่งรถเมล์สายนี้นะ ต้องต่อ เอ็ม อาร์ ที ต่อ เดินต่ออีกนะ หรือว่าถ้าเขามีเวลาเนี่ย เขาจะพาเราไปเลย อ่า มันทำให้เรารู้สึกว่า เออ คนไต้หวันเป็นคนที่แบบ take care ดีมาก คน เป็นคนที่คอยแบบช่วยเหลือดีมากครับ อืม อ้อ อีกอย่าง หนุ่มไต้หวันใส่แว่นเยอะมาก อย่างเช่น อ่า หนุ่มไต้หวันเนี่ยเดินกันมาสิบคน จะเจอคนใส่แว่นประมาณ เจ็ดถึงแปด คน อ่า อย่างเงี้ย เพื่อนๆโอเคหรือเปล่า เพื่อนๆชอบคนใส่แว่นหรือเปล่า โอเค ข้อดีไปแล้ว เรามาดูข้อเสียของหนุ่มไต้หวันกันบ้างว่ามีอะไรบ้าง คืออาร์มสังเกตบ่อยมาก คนไต้หวันน่ะ หนุ่มไต้หวันเนี่ยจะมีนิสัยขี้อายมากๆ อืม อย่างเช่น อ่าถ้าเขาชอบใครแล้วเขาอยากจะจีบอ่ะเขาจะแบบให้เพื่อนไปจีบให้หรือว่าจะส่งข้อความหาแทนการไปแบบ เจอกันตัวต่อตัวอะไรเงี้ยจะเป็นคนที่ขี้อายไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่อืมประมาณนี้ครับแล้วก็มีอะไรอีกอะ ขอนึกก่อนนะ มีขี้หึงอ่ะผู้ชายไต้หวันขี้หึงมากอย่างเช่นแฟนอะไปถ่ายรูปกับผู้ชายคนอื่นหรือว่าไปถ่ายรูปกับ เพื่อนไปกินข้าวกับเพื่อนผู้ชายเขาก็จะหึงมากๆแล้วก็แบบไม่ค่อยพอใจอันนี้เป็นแต่ละคนนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างขี้หึงเหมือนกัน แต่ผมคิดว่าขี้หึงเนี่ยมันก็สามารถเป็นแบบข้อดีได้เหมือนกันนะมันทำให้เรารู้สึกว่า ถ้าคน กำลังหึงเราคือคนที่แคร์เราหรือเปล่าใช่ไหมเออไม่แน่ใจ ก็ประมาณนี้ครับ ทุกคนก่อนอื่นอยากให้เพื่อนๆลองสำรวจว่าเราชอบผู้ชายแบบไหน เพราะว่าที่ไต้หวันเนี่ยมันมีผู้ชายหลายแบบมาก แล้วความหล่อเนี่ยก็มีหลายดีกรีมากอย่างเช่นหล่อแบบไหนหล่อแบบตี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 ก็จะแบ่งอีกอีกนะครับว่าตีแบบไหนก็จะมีแบบตีแบบตีจีนจีนตีไต้หวันหรือว่าตีแบบเกาหลีอ่ะตีแบบจีนก็จะเป็นแบบตีสองชั้นตาสองชั้นอะ ก็ยังเป็นแบบขาวๆตีๆอยู่ส่วนตีแบบไต้หวันก็จะเป็นเขาเรียกว่า ตาสองชั้นหลบในมันจะแบบกึ่งสองชั้นกับกึ่งชั้นเดียวครับแล้วตีข้อที่สามตีแบบเกาหลีก็คือตาแบบตาเกาหลีไปเลยอะตาหยีตาเกาหลีไปเลยอะแต่เป็นคนไต้หวันนะเออหรือว่าเพื่อนๆจะชอบแบบแนวหนุ่มแบบหน้าตาเข้มๆคมๆอ่าถ้าเข้มๆคมๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มชาวชนพื้นเมืองก็คือที่ไต้หวันเนี่ยมันจะแบ่งกลุ่มคนเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกก็คือกลุ่มคนจีนก็จะเป็นอ่าคนที่ผิวขาวใช่ปะแล้วก็ตาแบบตาชั้นเดียวเนาะคนจีนอ่ะเออกลุ่มกลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มแบบชนเผ่าพื้นเมือง ก็จะเป็นแบบผิวค้ำๆสูงๆหน่อยตาเข้มๆเอ้ยเขาเรียกว่าเข้มๆหน่อยแล้วก็ตาสองชั้นคล้ายๆคนไทยประมาณนี้ก็ ลองดูว่าเพื่อนชอบแบบไหนสามเรื่องภาษาครับอยากจะถามเพื่อนว่าเพื่อนๆได้ภาษากันหรือเปล่าคือที่ไต้หวันเนี่ยเขาใช้ภาษาจีนกลางในการสื่อสารเป็นหลักนะครับซึ่งเป็นภาษาเดียวกันกับภาษาจีนแผ่นดินใหญ่นะครับก็เพื่อนๆพูดจีนกันได้หรือเปล่า ถ้าพูดไม่ได้ก็อืมก็ลำบากนิดนึงนะถ้าอยากจะได้แฟนเป็นคนไต้หวันเนาะ แล้วถ้าสมมติว่าจีนไม่ได้จริงๆเนี่ยภาษาอังกฤษได้ไหมก็ยังดีนะภาษาอังกฤษได้หรือเปล่า คืออาอยากจะบอกว่าการที่เราพูดภาษาจีนได้อะมันได้ มันมีข้อดีหลายอย่างนะอย่างเช่นข้อที่หนึ่งอย่างชัดเจนก็คือมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับแฟนเราอ่ะดีมากยิ่งขึ้นอย่างเช่น เราสามารถพูดคุยกันได้เยอะขึ้นพูดคุยกันในหลาย topic เราสามารถสมมติว่ามีปัญหากันอย่างเงี้ยเราก็สามารถเคลียร์กันได้แบบง่ายขึ้นอ่ะประมาณนี้ครับแล้วก็ข้อที่สองมันทำให้เรา กับเพื่อนของเรา เอ้ยไม่ใช่ เรากับครอบครัวเขาเพื่อนของเขาอ่ะเข้ากันได้ง่ายมากขึ้น เพราะว่าเราใช้ภาษาเดียวกันนะเนาะประมาณนี้ แล้วก็ถ้าใครมี plan ที่แบบจะแต่งงานแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ไต้หวันเนี่ย มันสำคัญมากถ้าคุณได้ภาษาจีน เพราะว่ามันจะทำให้เราเหมือนได้โอกาสในการทำงานได้มากขึ้น ในการแบบทำอะไรหลาย ๆ อย่างในประเทศไต้หวัน ก็ลองไป ดูว่าเพื่อนๆสามารถเรียนเพิ่มเติมได้ไหม ทุกคนอยากจะบอกว่าภาษาจีนอ่ะไม่ใช่ภาษาที่ยากเลย เป็นภาษาที่ง่ายมาก รู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่าภาษาจีนไวยากรณ์จีนอ่ะกับไวยากรณ์ไทยอ่ะมันมีความคล้ายกันมาก ทำให้คนไทยอ่ะสามารถเรียนภาษาจีนได้ง่ายมากขึ้น ถ้าเราแบบเข้าใจในตรงนี้นะ เพราะคนส่วนใหญ่จะคิดว่ามันยากใช่ปะการเขียนแล้วว่าการพูดอ่ะมันเหมือนกันหมดเลย มันทำยังไงใช่ปะอยากให้ทุกคนลองเปลี่ยน mindset เนี้ยออกไปก่อน ตัดทิ้งว่าฉันทำไม่ได้ ฉันพูดไม่ได้ ฉันไม่เก่ง ภาษาจีนมันยากตัดออกไปก่อน เอาแฟนของตัวเองเนี่ย เอาไอดอลของตัวเองที่เราชอบเนี่ย เอฟ โฟร์ หรืออะไรก็ได้ มาเป็นแรงบันดาลใจให้เราเรียนภาษา แล้วก็อยากให้ทุกคนอ่ะลองฝึกจากการฟังก่อน ฟังอะไรก็ได้ ฟังหนังเพลงซีรีส์ ฟังให้มันแบบให้หูมันชินอ่ะ พอฟังเสร็จแล้วใช่ปะให้เรา อ่าเขาเรียกว่าพอได้ยินอ่ะให้เรา copy ตาม แล้วก็พูด พูดตามที่เราได้ยินอ่ะ เออเอาแค่นี้ก่อน เรื่องการเขียนไวยากรณ์ช่างแม่งอย่าเพิ่งไปแตะในขั้นนั้นนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราแบบรู้สึกว่ามันยาก เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่แบบสื่อสารได้ก็พอแล้วเนาะ ก็จะมีคนถามว่าอ้าวแล้วหนุ่มไต้หวันเนี่ยจะไปหาที่ไหนใช่ไหมอืมก็สมัยเนี้ยก็คงไม่พ้นโซเชียลมีเดียครับ แต่ว่าช่วงนี้อย่างที่ทุกคนรู้กันโควิดใช่ไหม พิษโควิดแบบทุกอย่างแบบ แย่ไปหมดเลยใช่ไหม แต่หลักๆแล้วเนี่ยคนไต้หวันนะเขาจะหาคู่กันที่ตามไนท์คลับบ้าง ตามร้านเหล้าบ้าง ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ แล้วก็จะมีถ้าใครชอบหนุ่มสาย healthy อ่ะก็ต้องไปตามฟิตเนสจะบอกว่าที่ฟิตเนสที่ไต้หวันอ่ะคนหน้าตาดีเยอะมาก คนแบบหน้าตาดีหุ่นแบบเหมือนในแบบอะไรเงี้ยเยอะมากๆที่อ่าฟิตเนสเนาะถ้าใครอยู่ไต้หวันก็ลองไปสมัครฟิตเนสดูเผื่อจะได้นะครับ อ่ะพูดถึงแอปใช่ไหมอ่ามีแอปมาแนะนำนะครับ ก็จริงๆแล้วอ่ะอาร์มไม่ค่อยได้เล่นแอปหาคู่เท่าไหร่ เพื่อนอาร์ม บอกว่าคนไต้หวันเล่น Tinder ก็เยอะเยอะอยู่นะครับ Tinder แล้วก็จะมีแอปอ่าของไต้หวันอาร์มจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวอาร์มแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ ส่วนตัวนะครับอาร์มเล่นแอปอ่าอีกแอปหนึ่งไม่ใช่แอปหาคู่นะ มันเป็นแอปเรียนภาษา มันชื่อว่า Tandem Tandem เดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ มันเป็นแอปที่ดีมากอาร์มเล่นมานานมาก คือมันจะเป็นเหมือนแอปหาเพื่อนอะแอปเรียนภาษาแลกเปลี่ยนภาษากัน อาร์มคิดว่าแอปนี้มันดีตรงที่ว่าหนึ่งเราจะได้ภาษาอย่างแน่ๆเลยคือเราได้ภาษาสองเราได้เพื่อนเพื่อนใหม่จากแบบทั่วโลกเลยคนไต้หวันก็เล่นเยอะ คนไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีเล่นเยอะเหมือนกันสาม มันจะทำให้เราเหมือน อาจจะได้แฟนในอนาคตด้วย อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราคุยกับคนเนี้ยแล้วเคมีมันตรงกันอ่ะ มันทำให้เรามีโอกาสที่แบบจะพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้น มันทำให้เราแบบอาจจะได้แฟนด้วย ก็ลองดูครับ ก็ประมาณนี้เผื่อเพื่อนๆสนใจลองดาวน์โหลดดูครับ พอเรามีคนคุยแล้วใช่ปะเราก็ต้องชวนเขาคุยใช่ไหมอ่าเราจะคุยเรื่องอะไรอ่ะ คืออาร์มแนะนำให้เริ่มจากเรื่องที่สองคนอ่ะมีความชอบเหมือนเหมือนกัน อย่างเช่น เราชอบทำอาหารนะ เราชอบเรียนภาษานะ เราชอบอ่าปีนเขาตกปลา เราชอบทะเลชอบภูเขาอะไรก็ได้ ลองชวนคุยดู ลองหาแบบสิ่งที่เราทั้งสองคนชอบเหมือนเหมือนกัน มันจะทำให้การคุยแบบมันง่ายมากขึ้น อย่างที่สองก็คือ ถ้าไม่รู้จะคุยอะไรจริงๆเนี่ยอามีเคล็ดลับให้คุยเรื่องภาษาอาหารการท่องเที่ยวสามอย่าง เป็นอะไรที่แบบง่ายมากๆ อย่างเช่น เราถามว่าเฮ้ยเคยมาเที่ยวประเทศไทยไหมไปเที่ยวที่ไหน รู้จักเชียงใหม่ไหมพัทยาภูเก็ตเคยไปไหม อ่าแล้วก็เคยกินอาหารไทยไหมชอบกินอาหารไทยอะไรกินเผ็ดได้ไหม เอ้ยว่างๆเดี๋ยวเราทำอาหารไทยให้กินนะ ไปกินกันไหมเฮ้ย สิบแปดบวก ไปกินอาหารไทยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราชอบอาหารไต้หวันมากเลยเราชอบกินอ่าเต้าหู้เหม็นชานมไข่มุก เราชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองคุยดูแล้วพอคุยกันเสร็จเนี่ยพอเคมีเริ่มตรงกันเนี่ยอยากให้เพื่อนๆทุกคนลองเนียนขอการติดต่อขอ contact อย่างอื่น คืออามีสามแอปที่จะแนะนำนะครับก็คือมี ไลน์ ไอ จี แล้วก็ Facebook เป็นสามแอปที่คนไต้หวันเล่นเยอะมากๆโอเคในสามแอปเนี่ยอาร์มก็อยากจะขอ แบ่ง ว่ามันเป็นยังไงบ้างโอเค อย่างถ้าสมมติว่าคุณกำลังคบกับผู้ชายอายุประมาณสิบห้าปีถึงอ่ะสิบห้าปีมัน เด็กไปปะอ่ะสิบแปด สิบแปดถึงสามสิบห้าหรือสี่สิบเนี่ยเขาจะเล่น ไอ จี เป็นส่วนใหญ่หรือว่าคุณกำลังคบกับผู้ชายที่อายุประมาณสามสิบห้า สี่สิบขึ้นไปเนี่ยเขาส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเล่น Facebook เป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนสำหรับ ไลน์ เนี่ยคือทุกช่วงอายุเล่นหมดเลย ไลน์ แต่ว่าอัมขอแนะนำคือคุณควรจะขอเป็น Facebook หรือว่า ไอ จี เพราะอะไร เพราะหนึ่งเราจะสามารถเห็นรูปเขาหรือว่าเห็นชีวิตของเขาได้มากขึ้น ผ่านโซเชียลมีเดียนี้ครับ แล้วก็ใน Facebook กับ ไลน์ ตอน เอ้ยไม่ใช่ ใน Facebook กับ ไอ จี ตอนนี้มันมีฟังก์ชัน อ่า Story เราสามารถลง อ่า Story ของเราบน ไทม์ไลน์ได้ อืม มันเป็นข้อดีก็คือมันทำให้เรามีโอกาสได้ไป คุยกับแฟนของเรา เอ้ยไม่ใช่แฟน คุยกับคนคุยของเราได้มากขึ้น อย่างเช่นวันนี้เขาลง story ว่าเขาไป ร้านกาแฟมา แล้วก็ทักเขาไปได้แล้วก็บอกว่าเฮ้ยกาแฟอร่อยไหมไปเที่ยวที่ไหนสนุกไหมอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนแบบโอกาสในการคุยกับคนที่เราชอบมากขึ้นอันนี้ก็ลองดูครับ โอเคพอคุยกันมาได้สักพักนึงเนี่ยเราคิดว่าคนเนี้ยเขาน่ารักดีนะเขาก็ not bad นะอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นเป็นแฟนกันเนี่ยอาร์มแนะนำว่าคุณควรเจอกันคุณควรไปออกเดทกันเพราะอะไรเพราะว่าอาร์มคิดว่าการที่เราคุยกันในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็แค่นั้นอะมันไม่เหมือนกับการที่เราเจอกัน ได้มองหน้ากันได้สบตากันได้พูดคุยทำความรู้จักกัน เอาว่าสิ่งนี้มันบ่งบอกอะไรเรา ได้หลายอย่างมากกว่าการที่เราแบบแชทคุยกันนะเนาะ ก็เอาวันนี้อาร์มอยากจะมาแนะนำสถานที่ออกเดทนะครับสำหรับขั้น basic กับขั้น advanced นะครับก็มีสองแบบโอเคขอคุยในขั้น basic ก่อนระดับ basic อะก็ ถ้าเจอกันครั้งแรกนะอาร์มแนะนำให้ไป หาร้านอาหารอร่อยๆกินด้วยกันเพราะอะไรเพราะการที่เรากินอาหารอร่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เรามีความสุขแล้วพอเรามีความสุขเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ คุยหรือว่าทำอะไรได้แบบราบรื่นมากขึ้นถ้าครั้งแรกดีอ่ะมันก็จะมีครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ตามมาเรื่อยๆลองให้ทุกคนแบบลองไปหาร้านอาหารอร่อยๆในไต้หวันดูหรือว่าในไทยก็ได้ก็ลอง list มาอาจจะเป็นชาบูปิ้งย่างซูชิอาหารไทยอะไรก็ได้ครั้งแรกอาจจะแพงหน่อยแต่ว่าก็เอาว่ามันก็คุ้มนะกินอาหารอร่อยๆแล้วมันทำให้แบบ เราเหมือนแบบรู้สึกดีด้วยกันทั้งคู่ลองดูครับอ๋อแล้วก็อยากบอกว่าอาที่ไต้หวันเนี่ย จริงๆมันก็แล้วแต่คนอ่ะมันก็ไม่ใช่ทุกคน แต่ส่วนใหญ่นะผู้ชายจะจ่ายให้ผู้หญิง อ่า ครับแต่ว่าบางทีอ่ะก็จะเป็นแบบ American share ก็คือแบบหารครึ่งอืมอันนี้ก็ต้องเข้าใจวัฒนธรรมด้วยนะครับว่ามันเป็นประมาณนี้มันไม่ใช่แบบผู้ชายจะต้องมาจ่ายให้ทุกครั้งมันมันแล้วแต่ครับ มาถึงขั้น Advanced บ้างเราจะไปไหนดีใช่ไหมอาร์มแนะนำว่าควรไปโรงหนังครับ เพราะว่าโรงหนังอ่ะมันเป็นสถานที่ที่เราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างก็หนึ่งก็คือลองหาหนังที่แบบเราชอบทั้งคู่อ่ะแล้วก็ไปดูหนังกันแล้วก็สั่งป๊อปคอร์นมาเพราะว่ามันดูหนังได้แล้วก็กินป๊อปคอร์นไปด้วยใช่ไหมแล้วเราอาจจะเนียนแบบจับมือได้หรือว่าซบไหล่ซบไหล่ได้อะไรประมาณนี้แล้วถ้า advance ขึ้นไปอีกขั้นก็จะเป็นดูหนังเหมือนกันแต่ไปดูหนังที่บ้านเรานะเออก็ชวนเขามาบ้านอะไรเงี้ยมาแบบกินข้าวด้วยกันทำอาหารให้เขากินดูหนังกันจิบเบียร์กันแล้วต่อจากนั้นก็ แล้วแต่ แล้วแต่คนเนาะก็ตามนั้นก็อาร์มอยากจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่มันอาร์มคิดว่ามันโรแมนติกมากๆเลยในไต้หวันให้เพื่อนๆคนไทยได้ได้ฟังกันอะที่แรกที่อาร์มชอบมากก็คือตึกไทเปหนึ่งศู ศูนย์หนึ่ง ตอนคืนน่ะเขาจะเปิดไฟสวยมากเหมาะกับคนที่กำลังออกเดทใหม่ๆเพราะมันสวยแล้วโรแมนติกมากๆสุดท้ายนี้นะครับอยากจะฝากทุกคนไว้สำคัญมากก็คืออย่าเพิ่งรีบมีเซ็กในเดทแรกนะครับเพราะอะไรเพราะหนึ่งมันทำให้เรารู้ว่าคนที่กำลังเข้ามาในชีวิตของเราในตอนนี้เขาหวังอะไรจากเราเขาหวังที่จะมีเซ็กกับเราหรือว่าเขารักเราจริงๆเขาหวังที่แบบอยากจะสร้างครอบครัวกับเราจริงๆถ้าเขารักเราจริงๆเนี่ยอาร์มคิดว่าเขารอได้อยู่แล้วอืมข้อที่สอง ผู้ชายเนี่ยเป็นเพศที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจชอบความท้าทายอ่ะแล้วยิ่งอะไรที่มันแบบได้มายากๆเนี่ยผู้ชายจะทำทุกวิถีทางในการที่จะได้ของสิ่งนั้นมาอืมแต่ว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่แบบง่ายๆได้เมื่อไหร่ก็ได้ผู้ชายจะมองว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเหมือนผักหรือเหมือนปลาเป็นของตายไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นจะต้องแบบทุ่มเทหรือว่าใช้ความพยายามมากเพื่อที่จะแบบได้ผู้หญิงคนนั้นมาอยากให้ทุกคนเป็นเหมือนเพชรเนาะมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีค่าในตัวเอง ก็อย่าเพิ่งรีบร้อนเหมือนแบบคุยกันไปก่อนสักหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือน แล้วแบบ make sure ว่าเฮ้ยเราจะเป็นแฟนกันแล้วค่อยมีเซ็กก็ได้สำหรับใครที่อยากมีแฟนนะครับอยากมีคู่ชีวิตอยากสร้างครอบครัวก็ลองเอาคำแนะนำของอาร์มเนี่ยไปใช้ดูได้นะครับแต่ว่าถ้าใครอยากแค่แบบแค่หาความสนุกหรือว่า one night stand ก็ไม่จำเป็นต้องทำตามที่อาร์มบอกก็ได้นะครับก็ประมาณนี้ครับจบลงไปแล้วสำหรับการแชร์ How to จีบหนุ่มไต้หวัน อี พี สอง นะครับเป็นไงบ้างหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับก็ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาคุยกับอาร์มได้หรือว่าจะทัก inbox มาคุยแบบ direct message ส่วนตัวมาคุยกับอาร์มได้ถ้ามีคำถามอะไรยินดีต้อนรับเลยครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกคนที่มาดูคลิปของอาร์มก็ขอให้ได้หนุ่มไต้หวันเป็นแฟนทุกคนเลยขอให้ได้ขอให้โดนทุกคนแล้วกันโอเคและเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ